วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ อ่ะทำเลยลูกอ่ะแกเจ๊
สวัสดีวันหยุดจากญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันไวท์เดย์นะคะ สิบสี่ มีนานะคะ ก็เป็นวันที่ผู้ชายนะคะจะให้ของคืนกับผู้หญิงนะคะ เมื่อวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ เดือนมีกุมภานะคะ ก็เป็นวันที่ผู้หญิงนะคะ ให้ของขวัญผู้ชายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ผู้ชายนะคะ ให้ของคืนกับผู้หญิงค่ะ วันนี้นะคะ Mama ก็เลยมีกิจกรรมให้สาวๆทำกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้กันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ
อะไรแล้วเหรอคะ เด็กกีตาน่ารัก อ่ะแม่ดูสิ เด็กกีตา ไหนก็ได้แต่เจ๊เลยอืมก็สลาแต่เจ๊
อายะบอก Mama นะคะ ว่าวันนี้อยากทำคุกกี้นะคะ ให้พี่ริว แล้วก็ให้ป้าป๋านะคะให้ Mama แล้วก็ให้ฮารุจังค่ะ
食べるいいよให้น้อง 食べる
วันนี้อายะตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ
いいよ。อร่อยชีกินซะแล้วลูก <laughs> ขี้เล่เลยอีไปเลยลูกอีไปเลยลูก เด็กกีตา
วันหยุดนะคะ Mama ก็ชอบหากิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ เอาที่ลูกๆชอบเลยนะคะ วันนี้ลูกอยากทำคุกกี้นะคะ Mama ก็เลยให้ลูกทำนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิลูกด้วยนะคะ แล้วก็สร้างจินตนาการนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ให้ลูกไปในตัวด้วยค่ะ จินตนาการเด็กนะคะ
いいよ。ฮัลโหลไอชี เด็กกีตาเรนโบว์เหรอลูก ใช่ไหมดูสิ นี่แหละ おいしい。あー、焼きれลูกハトได้หรอคะすごい。まだ終わりな。いいよ。どうぞ。ゆっくり。
オッケー。オッケー。
ねえねえ。ハローピアヤスクるね。ハローกินอะไรกินคุกกี้เหรอเด้อไอชิね。 <laughs> いいねลูกやったー。ありがとね。じゃあね、どうぞ。はい、おいしそうね。おいしそう。だね。ไหนมาดูสิลูก โอเค ケーキ見たいね。あいちゃん。ケーキ見たいよ。
วันนี้นะคะ ลูกๆก็สนุกเลยค่ะ กับการทำคุกกี้นะคะ
ねえ。
ได้กินฝีมือตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ ของที่บ้านนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาใส่ซองน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ Mama ซื้อมาจากร้านร้อยเยนนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ